สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เต็นท์หลังคารถนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Rooftop Tent นะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์ หลังคาอ่อนนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ เมตรครับ อ่า หนึ่งจุดสี่ เมตร คือความกว้างตรงนี้ครับ ความกว้าง ช่วงนี้ หนึ่งจุดสี่ เมตร ส่วนด้านความยาวของเต็นท์ตัวนี้นะครับ อ่า ดูตรงปลายนิ้วผมแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ถึงปลายเต็นท์ด้านนู้น ก็จะ ยาวที่ สาม เมตร กับอีก แปด เซนนะครับ น้ำหนักรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้สองด้านนะครับ ก็คือด้านอันนี้หนึ่งด้านแล้วอีกฝั่งโน้นอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีประตูอีกสองด้านก็คือด้านนี้ ด้านหลังกับด้านหน้า อันนี้จะเป็นด้านหลังเต็นท์นะครับ เนื้อผ้าเป็นผ้าแคนวาสนะครับ แบบหนา แล้วก็เคลือบกันน้ำนะครับ ก็ ตะเข็บ ตะเข็บก็ซีลกันน้ำมานะครับ นะครับ ช่องนี้จะเป็น ปิดนะครับ จะมี เป็น พี ยู ครับ ด้านนี้จะเป็น พี ยู กันน้ำเลยครับ ปิดช่อง ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับ จะเป็นมุ้งครับ ชั้นนอก ชั้นในจะเป็นผ้าแคนวาสเหมือนกันครับ สำหรับปิดเต็นท์ได้เลย ก็อันนี้จะเป็น เหล็ก เป็นเหล็กยันหน้าต่างออกมานะครับ นะครับ ก็จะ เสียบกรูตรงนี้ ครับ ส่วนผ้าไฟชีทด้านบนนะครับ เป็นผ้าค่อนข้างหนาครับ จะหนากว่าตัวที่ผมสั่งมาใช้เองอีกด้วยซ้ำ แล้วก็มีซีลกันน้ำให้ด้วย หนาจริงครับตัวเนี้ย จะหนาเท่าแบบ เท่าพวกกันศาสตร์ข้างรถได้เลยฮะ หรือ Earning อะครับ ด้านหลังก็จะมี เป็นเทอเรสยาวออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูพื้นด้านใต้ก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ผม อ่า สั่งสเปคมาค่อนข้างที่จะโอเคเลย นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ เป็นอลูมิเนียมหนาเลยครับเนี่ย สีดำนะครับ ส่วน พื้นด้านในนะครับ จะเป็นแผ่นสีขาว <coughs> เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างครับ อ่า เดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า อ่า ตัวพื้นด้านในนะครับ เป็นแผ่นอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ก็แผ่น แผ่นรองนอนครับ เป็นฟอร์ประมาณนิ้ว นิ้วกว่าครับ นี่จะเป็นตัวมุ้งครับ ทางประตูด้านหลัง เดี๋ยวมาดูด้านในครับ ตรงนี้เป็นซิปรูปตัว ยู นะครับ จะเป็นหน้าต่างที่เปิดได้ สองฝั่ง ตัวโครงที่เป็นอลูมิเนียมตรงนี้ รุ่นนี้เขาจะให้มา มีผ้าคลุมมาด้วยครับ ดีมากเลย แล้วก็มีช่องระบายอากาศตรงช่องนี้ในตัวครับ นี่ครับ ก็มี เขาจะให้ช่องเก็บของมาฝั่งละสองช่องนะครับ ก็ดูฝั่งนี้ดู อ่า มีสองช่อง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเต็นท์นะครับ ทางขึ้น ตรงนี้จะเป็นบันไดครับ บันไดนี้ยืดได้นะครับ ยืดได้เลย เป็นบันไดอลูมิเนียมครับ พอยืดเสร็จมันจะล็อกตรงนี้นะครับ นะฮะ พอยืดเสร็จมันจะล็อก ตรงนี้จะเป็นห้องที่ยื่นออกมานะครับ เอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นซิป ตรงชายมันจะเป็นซิปนะครับ เอาไว้ใส่ เอ็น เอ็กซ์ เสริมนะครับ จะเป็น อ่า ถ้าพูดในภาษาบ้านเราก็ ห้องใต้เต็นท์นะครับ จะเป็นห้องโล่งๆ อันนี้จะเป็นทางขึ้นครับ เปิดมาก็ จะมีมุ้งเหมือนกัน จะมีมุ้งทั้งหน้าต่างและประตูเลยนะครับ นะครับ ด้านในขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ งานมาค่อนข้างถูกใจมากครับ รุ่นนี้ ผ่านเลย ถ้าเทียบกับตัว ที่ขายกันในไทยเราก็ ก็งานเกรดเดียวกันเลยครับ แต่รุ่นนี้ที่ผมสั่งมาผมไม่ได้ตีแบรนด์มานะครับ นะครับ ชิ้นงาน พื้นใต้อลูมิเนียม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่มีมาให้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็น ออปชันอย่างอื่นที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็น เป็นเหล็กครับ เหมือนเสา ไว้ยัน หน้าต่างออกมาครับ จะมีในชุดทั้งหมด หก หก ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็น เป็นเหมือน พี อี อะครับ หนาๆเลย สำหรับคุมเต็นท์ทั้งหมดนะครับ คุมเก็บเป็นผ้าคุมเก็บเต็นท์นะครับ ตัวนี้กันน้ำอย่างดีครับ ก็อย่างอื่นเดี๋ยวผมให้ดูครับ ก่อนอย่างอื่น ก็จะมี พวกน็อตครับ สำหรับติดตั้ง มีเชือกรั้งครับ เชือกรั้งเต็นท์ อันนี้เป็น อ่า สายยืดครับ เชือกยืดสำหรับดึงเต็นท์นะครับ อันนี้จะใส่ด้านในเต็นท์ ก็มีสมอให้สองตัวครับ ตัวใหญ่เลย น่าจะประมาณ สี่ห้า มิลได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุด ติดตั้งนะครับ ติดตั้งบนหลังคารถนะครับ จะเป็นอุปกรณ์หนีบ ยึดกับขาแหลกนะครับ นะครับ มีมาให้หมด อันนี้เป็นฝาปิด ปิดคานนะครับ เหล็กอันนี้จะต้องมีสี่ชิ้นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้น อันนี้ต้องมีสี่ชิ้นเหมือนกันครับ ไอ้จุกปิดคานเนี่ย จุกยางปิดคาน แล้วก็อันนี้ จะตามนี้ครับ จะต้องจัดเป็นชุดตามนี้ อ่า ก็จะที่เหลือ ก็มีเหลือด้วยครับ มันจะมีเหลือด้วย อันนี้ผมใส่บันได อ๋อ อันนี้จะเป็นน็อตที่ อ่า ยึดคาน คานอลูมิเนียมแบบยาวครับ จะใส่ใต้เต็นท์ครับ เพื่อที่จะใส่กับคานรถอีกที แล้วก็จะมี กุญแจเบอร์สิบสามกับเบอร์สิบมาให้ครับ แล้วก็ มีให้สองชุดนะฮะ เดี๋ยวไปดูคานที่ติดตั้ง ใต้ใต้เต็นท์นะครับ นี่ครับจะเป็นคานที่ติดใต้เต็นท์นะครับ จะเป็นคานเหมือน ถ้า พูดให้เห็นภาพก็คือจะเป็นเหมือนคานแหลกอะครับ จะติดตั้งเหมือนกันกับแหลกหลังคารถทั่วไปเลยครับ ติดตั้งแบบ อันนี้ก็จะตัวเต็นท์ก็จะเปรียบเสมือนถาดแหลกครับ แต่อันเนี้ยก็จะเปรียบเสมือนคาน คานแหลกครับ ก็คือถ้า รถที่มีคานอยู่แล้ว เราก็วางอันนี้ได้เลย วางเต็นท์ได้เลยครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ หนามาก หนากว่าคานแหลกทั่วไป นะครับ เต็นท์ เต็นท์พวกนี้จะค่อนข้างทนนะครับ แต่ เวลาใช้งานต้องระวัง เรื่อง ความชื้นด้วยครับ เพราะว่า ถ้าเก็บไว้นานๆแล้วไม่ได้เอาออกมาใช้เลยอาอาจจะมีความชื้นอยู่ในนั้นนะ แล้วก็จะทำให้ราขึ้นครับ ราจะขึ้น เวลาใช้งานเสร็จก็ ต้องตากให้แห้งครับ หรือ เจอฝนหนักๆจริงๆ แล้วต้องการจะกลับบ้านก่อน ก็พับเก็บกลับบ้านมาก่อนครับ แล้วก็ถึงบ้านก็เอามาตากมาผึ่งให้แห้งนะครับ มากางที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ การดูแลก็จะมีเท่านี้ครับ จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย ก็ระวังเรื่อง เรื่องความชื้นเรื่องการตากให้แห้งเหมือนเต็นท์ทั่วไปครับ อาจจะต้องมารีวิวอีกกับตัวที่ติดตั้งรถแล้ว แล้วก็ มีการใส่ เอ็น เอ็กซ์ หรือห้องใต้ใต้เต็นท์แล้ว จะได้เห็นภาพมากกว่านี้ แต่ตรงตรงนี้มันที่แคบครับ ผมกางในบ้านให้ดู เพื่อที่จะเช็คอของด้วยอะไรเงี้ยครับ อาจจะมี เอ็น เอ็กซ์ ด้วย ลงมาตรงนี้ สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ